สัมภาษณ์หน่อยสิครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเวียงครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเวียงครับ
เวีย
ครับผม
เป็นคนสัญชาติอะไรครับ
เป็นคนพม่าครับ
เป็นคนพม่าเนาะพม่าแท้ๆหรือว่าเป็นกะเหรี่ยงเป็นมอญหรือว่าเป็นคนพม่าเลยมาจากส่วนไหนของพม่าครับ
พม่า พม่า
จังหวัดหรือว่า
ยางกอง
ยางเกาะยางกองเลยนะโอเค มาทำงานนานหรือยังครับ
มาทำงาน ที่นี่ครับ
ที่ประเทศไทยนานหรือยัง
7 ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วเป็นผู้ประกันตนไหมครับ
ต่อครับ
อยู่มาตราอะไรครับ
ตา
เท่าไหร่นะ
ก็
30
อะไรนะ33
33
ครับผม
อืม
ปี 2567 ประเทศไทยมีแรงงานต่างด้าวที่รับอนุญาตประมาณ 3,400,000 คน นะสัดส่วน ก็ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะประมาณ เยอะที่สุดเลยนะแล้วก็ แรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำการ อยู่ในภาคการผลิตก่อสร้างค้าขายและภาคบริการ นะ ถ้าเรามาแยกตามประเทศเนาะก็พบว่า ประเทศที่มีเป็นแรงงานต่างด้าวในไทยมากที่สุดก็คือเมียนมานะมีประมาณ 1,900,000 คนเนาะสัดส่วนประมาณ 55-60% เลยทีเดียวรองมาก็เป็นประเทศกัมพูชานั่นเองนะ 20-22% อันดับ 3 ก็เป็นลาว นะอันดับ 4 ก็เวียดนามก็เป็น 4 ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนาะที่เรามักจะเรียกเขาเหล่านั้นว่าต่างด้าวประเทศอื่นประมาณ 500,000 คน นะข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลการประมาณตนนะ โดยประมาณเท่านั้นนะครับ ความคิดความเชื่อพี่หมอบูรณ์เชื่อว่าอนาคตประกันสังคมของประเทศไทยขึ้นอยู่กับแรงงานเหล่านี้ทั้งนั้น ด้วยสังคมคนไทยแล้วเราแต่งงานกันน้อยลงคลอดลูกกันน้อยลงและนิยมไปทำงานต่างประเทศหรือแม้กระทั่งลูกหลานก็ทำงานฟรีแลนซ์เพราะฉะนั้นประกันสังคมต้องพึ่งพาแรงงานในกลุ่มนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันทำให้แรงงานกลุ่มนี้เข้ามาเป็นผู้ประกันตนเพื่อเพิ่มความยั่งยืนและมั่นคงกับประกันสังคมกันครับ